สวัสดีตอนเช้าค่ะนี่ก็คือเราต้มน้ำซุปไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วกำลังจะทอดไข่เจียว เพราะว่าเราทำหมูกรอบไว้ vlog นี้ทุกคนอาจจะแบบ เอ๊ะ มันต่างอะไรจากอยู่เมืองไทยว่ามีแต่มีแต่ของกินนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาออกไปสวนสัตว์ Tasmanian Zoo นะคะ เดี๋ยวดูว่าเป็นอย่างไร ขออนุญาตทอดไข่ก่อน
Yeah. How do you know which which one to take a picture of?
Oh, I already
Oh, okay. Yeah, yeah.
เรียบร้อยแล้วไข่ดาวมีหลายความสุขหลายระดับนะคะ แต่ว่าไข่แดงทุกใบ ว้าวบีบีข้าลังกันหน่อย ว้าวว้าว ไอโย ว้าวว้าวแล้วนี่คือทำไมกิน แดกอะไร
เอาไปท
อ๋อเขาจะเอาไปผัด
เอาไปผัดไปผัด เวอร์มาก เวอร์มาก
ำขาดเส้นหมี่วะ
ทานแล้วดูสิอันนี้ก็คือส่วนของหมูกับผัดพริกนี่คือหมูกรอบ โอเค ได้เวลาออกจากบ้าน อุ้ยฝนตก ฝนรินเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปสิ่งที่เรียกว่า Tasmanian Zoo นะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นสวนสัตว์ที่ไม่เหมือนสวนสัตว์ เป็นสวนสัตว์เปิด feel feel สวนสัตว์เปิดแหละ ขับรถจากบ้านไปประมาณ ยี่สิบนาทีค่ะ ได้ขับรถแล้ว เมื่อวานก็คืออยู่บ้านทั้งวันทั้งคืนนะ
มันเป็นสวนสัตว์
อุ๊ย
ปิดหรือเปล่า
บรรยากาศช่วงฝนตกนะคะ ก็ อยู่ในป่า
ฝนตกอีกแล้ว
อยู่ในป่าจริงๆนะคะ เรากำลังจะไปสวนสัตว์อย่างที่เราบอกจากบ้านไป ยี่สิบนาทีนะคะ
ฝนยังตกอยู่เลย ไม่รู้จะมีสัตว์อะไรมาหาให้เราเห็นหรือเปล่า
ถึงแล้ว Tasmanian Zoo
มันสูง แปลว่าไม่ใช่ไม่ใช่สวนสัตว์
ไม่ใช่สวนสัตว์ Who is who watching who อ่ะไปหนึ่งแชะ
อัน
อ่ะสองสามอ่ะ อ่ะสลับกันทีเนี้ย อ่ะมาสลับกันเธอ อ่ะไป อ่ะหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะเออนั่นแหละตัวคนไทยเป็นอย่างนี้แหละ ต้องใส่ มีแดดนะแต่ต้องใส่หมวกเพราะว่า ฝนมันปรอยปรอย World World First Unzoo Project Tasmanian Devil Who เขาเปิดเพาะมา สี่สิบ ปีแล้วเหรอ ไม่มีรถด้วย หนึ่งถึงสองชั่วโมง visit ให้ดูนกด้วยเหรอ
จะได้ให้อย่างนี้เลยกัน
จริงเหรอจริงเหรอ ดีจังเลย อุ้ยเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมาซื้อ ชอบอะไรอย่างเงี้ย
รีบๆเลยเขาบอกว่าต้องรีบไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ฟาดหน้าหนูนี่
มันกำลังป้อนอาหารอยู่
อ๋อ
นี่ you have to go to the number three.
เขากำลังป้อนอาหารอยู่ค่ะ ป้อนอาหารอยู่
ให้ดู map เป็นกูดูไม่เป็น
เออ แต่นกตกใจ
มือเงินที่สามอ่ะ ต้องไปเดี๋ยวนี้แต่ว่าอยู่ไหนใครจะรู้วะ
เออตรงไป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  เดี๋ยวมันก็มีคนเยอะเองอะ ถึงแล้วค่ะทัสมาเนียน
Rosella, the little devil just here. Alright, so um, here at the on the peninsula, we're actually super lucky because we're the only place uh,
โอ้ย
in mainland Tasmania that does not have devil sightings due to disease.
วิ วิทำไร Hello. วิน่ารักอ่ะ
The main reason for this is because we're almost an island here. So there's only one way on. We all would have come across the bridge at Dunalley.
ฮัลโหล
This side of the bridge is completely disease-free, whilst the other side the disease runs rampant in the rest of Tassie. So that little bridge is our defence point.
มันเหมือนหนูแทะเลยอะ
Uh, a few things on the bridge stop people from getting into our area.
หนูท่อ
Um, the disease-free area. And this has been used before to stop it getting past these
เขาบอ กว่ามัน มันมันกัดกันตลอดเวลา มันก็เลย
So, like I said, thanks to you guys, we are able to do this and keep business.
ไม่ใช่มันกัดกัน
มันมี หลายตัว
All right, guys, we're gonna keep moving along. We do have another feed for the devil at one thirty. Um, you're definitely welcome to come along to that one.
มัน
But we're gonna keep moving for some of our
คือ
เขาบอกว่า farmyard farmyard ที่เราจะให้อาหารอ่ะ
birds
จะได้ตอนบ่ายโมงครึ่ง
อืม
Where's what's down here though?
มาถือเลย
บอกมันกัดนะ โอ้ดูดิ เป็นแผลเวอร์เลย มันกัดกัน โอ้โห โหดร้ายมาก ของแท้ ฉันเข้าใจคอนเซปต์ของที่นี่ละ ที่เนี่ยค่ะ เขาชื่อว่า Unzoo เพราะว่าเขาเป็นสวนสัตว์แบบไม่มีกรงเลย แบบไม่ได้มีกรงแบบกรงสี่เหลี่ยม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 อะค่ะ มันจะกลายเป็นแบบเหมือนกับ feel แบบเป็นสวน แล้วก็ เป็นกรงแหละ แต่แค่ไม่ใช่กรงสี่เหลี่ยมนะ เป็นกรงกระจกแบบสวนสัตว์ทั่วไปนะคะ ซึ่ง เราก็เห็นได้เลยว่าเขาพยายามจะอิงธรรมชาติให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น friendly นะคะ เป็นแบบว่า สถานที่ท่องเที่ยวแบบให้คนมาแบบใช้เวลาค่อยๆเดินนะคะ เขาก็จะมีไกด์ที่คอยให้ความรู้ด้วยนะคะ มันก็ได้ยินเสียงนก นนได้ยินเสียงนกด้วย
อืม
แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ มันจะไม่วิ่งมากัดคนเหรอนนท์
เขาบอกว่ามันไม่ค่อยกัดคน มันจะล่าแต่สัตว์ที่ใหญ่กว่ามันนิดหน่อย
อ๋อ คือมันมันไม่กล้าเปรี้ยวกับสัตว์มนุษย์
มันไม่กล้าเที่ยวกับวัว แต่มันกินพวกแบบกวางอะไรพวกนี้นะ
เห็นแล้ว เออเหมือนมันยืนปวดขี้
บะบะ
ไม่นะบาบาน่ารักกว่าเยอะเลยนอนอันนี้เหมือนหนูหางหลังหัก
บะบะ
เออมาพูดมาก็พูดจะเห็นภาพเลย หนูหลังหัก ขึ้นมา อุ้ยหันหน้ามาด้วยมามา น้องจับมือหน่อย น้องจับมือหน่อย
Oh, get used to wild kangaroos, especially at um, Hunter Valley.
ต้องซื้อยี่แปดสองร้อยแล้ว
แคนการูแปลว่า เอ่อ จิงโจ้ น้องกัสอยากถ่ายรูปกับจิงโจ้นะ ตอนนั้น ตอนนั้นที่กัสมาออสเตรเลียกัสยังเด็กอยู่ ตอนนั้นที่กัสถ่ายรูปจิงโจ้ก็คือถ่ายอย่างเงี้ย
I love those Cape Barren geese.
They're so cute.
คือรูปไม่สวยเลยแบบตอนนั้นคือแบบอุบาทมาก เดี๋ยว จะถ่ายรูปแคนการูสวยๆ
Cape Barren geese here. Wild.
ได้ถ่ายสวยๆแน่นอนวัน นี้
And do you see the little chick in the middle?
อะไร
Oh, yep.
ไก่ฟ้า
So yeah, they
เขามีลูก
อ๋อเหรอ ไม่
เขา
um,
สนใจ
บอกมันมาทำรังที่นี่
managed to get just one chick <laughs> this year. They had four last year.
นู่นแคนการูอยู่
Um, now, I will point out that being this far from Cape Barren geese with a chick uh, at pretty much anywhere else, you would be being attacked right now uh, for predators.
นู่น แคนการูโอ้ดูมันนอน
น้องสุภาพชิบหาย
ว้าวมาก
So similarly to our paddy melons, these are macropods as well.
ว้าว มาก ว้าว มาก
Biggest of the macropod. Also why they are lazy in the middle of the day. <laughs> This is their sort of restful time.
This is football, right?
When these guys hop, every time they hop off the ground, they hit the ground, they absorb some of the energy from the last hop and they use it for the next one. That means once they start, it's very, very easy to keep going. These guys can hop ten kilometers an hour, fifteen, twenty, forty, and use exactly the same amount of energy. They're ridiculous
เดี๋ยวเราไปให้อาหารแคนการูกันนะคะ
hyperventilating donkey sound. Now, they make that sound when they want to have a turf war with their
อาหาร เหมือนชินเชล่าไหม
ให้ตัวไหนดีอ่ะ
neighbours.
ตัว
ตัวไหน
So what they've
ไหนน่ารัก
ก็ได้เขาบอกว่าตัว
learned is doing is taking in all of its family members
อ้วนๆอ่ะมันจะหิว นี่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 น้องชอบให้ เกาหน้าอก
um, and having a fight with the neighbours, pretty much.
นะน้องบอก เขาบอก
มันจะกัดมือกันไหม
เขาไม่กัดเขาไม่กัด
And they do that in here all the time. The two families that sort of live
ไม่หิวเฮ้ยห้ามจับหลังห้ามจับหูห้ามจับ
side of the kangaroo
อ๋อโอเค
หูจำได้ไหมมึงไม่ได้ยินที่เขาเตือนหรอ
ห้ามจับหู โทษทีโทษทีไม่ได้ยิน
towards the middle.
แล้วตัวไหนหิวอ่ะ
All right, guys, I'm also gonna leave the rest of
เนี่ย
มันไม่หิว
the food into the truck.
ยื่นให้มันดิ
You are welcome to grab more, feed the kangaroos and hang out.
ยื่นแล้ว
We will be feeding more devils at one thirty. It will be marked on your map if you want to rejoin and see that one.
มันไม่กิน
ไม่กินก็เกาหน้าอก เขาบอกมันชอบให้เกาหน้าอก
That's a special spot there.
โอ้ อีกรอบนึงได้ไหมนนท์อีกรอบนึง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 
ทำไม
โอ้ยน่ารักจังเลย
มากเลย
นี่ดูดูดูมันรู้งานมันขึ้นมา
ขึ้นมายืน
ก็บอกว่าเซลฟี่ไหมมันขึ้นมาเซลฟี่เลยเว้ย กันถ่ายไหม
รอก็รอจากกล้องใหญ่ก็เท่านั้น
มันไม่หันหน้ามา
นี่ไงมันหันหน้ามาแล้วนี่ไง
มาอีกแล้วมาอีกตัวแล้ว
แล้วนั่นถ่ายนะถ่ายแบบเผื่อมันขึ้นสองตัวเลย
อีกตัวแล้ว ขึ้นไหม
มันน่าจะกัดกันนะ
ขึ้นไหม
อย่ากัดกันนะ
ไม่น่าขึ้นนะ
โอเค เดี๋ยวหนูซื้อของมันก่อนตะกี้มาไม่อยู่มันวิ่งออกมาแล้วมันให้พวกหนูเซลฟี่กับมัน ดูดิ มันไปยืนที่สูงให้เซลฟี่เลยนะ
อ๋อ
ก็เลยบอกมันว่าเออเดี๋ยวฉันจะ
เหมือนโค้ดไหม
ก็เลยบอกมันว่าเออเดี๋ยวฉันจะมาอุดหนุนนะ
ฉันซื้อ
เอาอะไรดี ต้องซื้อ Tasmanian เนี่ยแหละก็คือแบบ Tasmanian Anzu เอาอะไรดี หมวกอันซู
ไอ้กัดกูไม่ได้ว่านะแต่เสื้อแม่งนิ่มอยู่นะ
หรอเอามาสิเอามาสินานๆทีน้องจะชอบ อุ้ยนิ่มอยู่เอามาสิคะเอาตัวใหญ่สุดไหม
นี่ L
โอเคเอา เอ็กซ์ แอล ไหม
L ก็ใหญ่แล้วนะ
โอเคเอามาตัวหนึ่งมา
มึงว่า L ใหญ่แล้วยัง
ใหญ่อยู่นะ เอาสีเทานะเอามาตัวหนึ่งมา อืมไม่เละ
คือเลยแม่หน้ามันเลยนะ หน้าตัวที่มีถ่ายรูปไปเมื่อกี้
น่ารัก เหมือนเป็นมัสคอต
Yeah.
อันนี้ก็คือแผน
It's called barbecue.
แผนที่ของที่นี่นะคะ อันนี้คือเกาะทัสมาเนียทั้งแกะทั้งเกาะ เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือโฮบาร์ตนะคะโฮบาร์ตคือเมืองหลวง ซึ่งการดะพักอยู่ตรงนี้นะคะ White Beach นะคะ ก็คือขับมา เกาะนี้ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะคะ ถ้าจะขับรถรอบเนี่ยใช้เวลาเป็นวันนะคะ เพราะว่าแค่จากนี่มานี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง จากนี่ไปนี่สามชั่วโมง จากนี่ไปนี่สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเกาะนี้นะคะ ไม่ใช่เกาะเล็กๆแบบยากุชิมะหรือว่าอะไรที่แบบไปแป๊บเดียวแล้วจบนะ ถือว่าเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่เลยแหละ แล้วก็ ส่วนมากเขาจะแบ่งออกเป็นสอง part นะคะ คือ part บนนะคะกับ part ล่างนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอยู่ part ล่างกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบต้นไม้ชอบภูเขาชอบเดิน trail อะไรพวกเนี้ยเขาจะไปเที่ยว part บนกัน เพราะว่า part บนน่ะก็จะมีภูคงภูเขานะคะ มียอดเขาให้ขึ้นไปดูนะคะ เขาเรียกว่าส่วนเหนือ แต่เราเนี่ยอยู่ส่วนใต้ พอเราอยู่ส่วนใต้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเกาะทะเลนะคะ ริมริมหาดนะคะ แต่ถามว่าข้างบนมีทะเลไหมข้างบนก็มีทะเล แต่ว่าข้างล่างมันจะมีการกัดเซาะมากกว่า เพราะว่ามันใกล้ขั้วโลกใต้มากกว่านะคะ อันนี้ก็คือเกาะที่นี่ เออ ดูเป็นคนแก่แล้วเอ้ยเฮียมีควายด้วย ควายกับนกเอี้ยง คืออะไรวะ เออ เนี่ยประมาณนี้
ขออนุญาตนะ
คือจริงๆอ่ะมันอาจจะมีมาแล้วเว้ยแล้วเราถ่ายไม่ทัน
กูว่าทุกคนอย่าอย่าแกะเลยกูแกะคนเดียวดีกว่าเหม็น
แกะเลย
กุ้งเนี่ย
เดี๋ยวนนเดี๋ยวนนแกะสิ่งที่ยากที่สุดเอง
เป็นไฟใช่ไหม
เข้ามา
โคตรเหี้ยเลยพูดแบบนี้
เอาหอยไหมคะนนท์
ใช่
เอาไปสักอัน
กินไปก็ไม่ได้ใช้
We can I have the bucket?
กัดเมนมาอยู่
Oh.
Let me come this way with the hands to get this big one off.
Yep.
So I'll bring it over. Yeah, it slides everywhere though, so be careful.
Okay. Okay, no problem.
Then I've got the two squid or calamari.
Wow, it's too big, man.
Yeah, one here first and one over there.
This way.
การรับเขาหน่อย รับ
การรับเขาหน่อย โอเค with calamari.
<laughs> Yeah. That was pretty good.
สดมาก
เอาอันนี้ออกไปหน่อยได้ไหม
ด้วย
ใช่
Try the lobster.
ตอนนี้กัดก็กำลังลวกเส้นอยู่นะคะ เพราะว่าธรรมเนียมบ้านเราวันเกิดแล้วก็จะกินเส้นกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ไหน ปีที่แล้วของกัดอยู่อ่าเอเธนลวกรามยอน ปีนี้อยู่ออสเตรเลีย ก็เลย แล้ววันนี้วันเกิดม้าอยู่จีนมากินบะหมี่เหมือนกัน มาดูว่าเขาจะตื่นเต้นไหมไอ้นนท์
ไปนู่นคืออะไรมึงเต้นฉากกันเหรอไอ้สัสอ่ะแล้วเปิดข้างนอกทำไมปิดปิดปิดอันนั้นด้วยอันสุดท้ายอ่ะ
Hey! And then just wait because it's a big surprise. It's a, it's a surprise. You never get yeah.
Surprise.
เกี๊ยว
And
Happy birthday to you.
กินเกี๊ยวอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ม
อ่าเมียเมียให้เส้นกับเกี๊ยว เป็นเงินกับอายุยืนใช่ป่ะ
ใช่เป็นเงินกับอายุยืน
ตอนการพูดว่าการจะต้มเกี๊ยวกับเส้นกูยังนึกไม่ออกเลยจนเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มาลืมไงว่าว่าเกี๊ยวกับเส้นมันคือวันเกิด
มันยังถามกันเลยบอกว่า
ซื้อเกี๊ยวทำไม
ซื้อแต่วันแรกแล้ว
เออไง
ซื้อเตรียมเลย
ไม่พีคมันต้องอันนี้ เมียทำอร่อยไหมคะ
มันก็เกี๊ยวธรรมดาปะ
ทุกอย่างปรุงรสหมด เออคำเดียวเลย
ร้อนดิเกี๊ยวอย่างร้อนเลยอ่ะ
เค้กวีแกน
ฮะ
กินหมดไหมเจ็ดวันเนี่ย
ไม่รู้แต่รู้ว่าไปเอาตั้งแต่แปดโมงครึ่งคิดดูดิ อร่อยไหมคะ
มันก็เกลือว่ะ
กินเค้กด้วยกินเค้กด้วย
เงิน
กินเค้กด้วย
ร่ำรวย
ไม่ชอบกินเค้กอะ
อ่ะกินนิดนึงมันเกิดตัวเอง
เค้กวีแกนด้วยเหรอ
ไม่น้องนนท์จะได้ลองไงถ้าน้องนนท์บอกว่าอร่อยทุกคนจะกินถ้าน้องนนท์บอกว่าไม่อร่อยเราก็จะได้
เร็วเร็วเค้กวีแกน
เค้กวีแกนด้วยเหรอ
Cake vegan.
มึงเอาทุกอย่างที่กูเกลียดมารวมในวันเดียวเหรอ
ใช่
คุณเอาออสเตรเลียเอาอาหารทะเลแล้วก็เอาวีแกนมารวมกันเหรอ
นนท์จะได้นี่ไงก้าวผ่านก้าวผ่านปีนี้ไปได้แบบ
เอาเรื่องเหี้ยๆมา
ฝืนความเป็นตัวเองให้ได้
แล้วหลังจากวันนี้จะได้ดีขึ้นไง
ได้ข่าวว่าที่มันมีปัญหาของปีเนี้ยที่ตกบริวารอ่ะ คือมีแต่ความเป็นตัวเอง
ก็นี่ไงจะได้แบบฝืนไงฝืนได้
ไม่ ก็เราเลยเอาเรื่องไม่ดีมาให้
ทำไมกูกลัวเค้กวีแกนมากกว่ากุ้งอีกวะ
อ่ะลองชิมดูตะกี้ก็ชิมอยู่โอเคอยู่
กุ้งอะ
เค้กวีแกนมันแค่ไม่มีนี่เฉย
ทำหน้า
งาม
อร่อยปะ
แห้ง
อร่อยปะบอกก่อน
ไม่หวาน
ก็เค้กอ่ะ
เพราะมันไม่ใช้นมอ่ะ
มันแห้ง
มัน
มันเหมือนมันมันเป็นมันเป็นบราวนี่
อืม
มันเป็นบราวนี่ไปแล้ว
บราวนี่
อืม
แต่รู้เลยว่าไม่ใช้นมกับเนย
อืม
ใช้แค่แป้งกับน้ำตาล
พอมันเป็น พอมันเป็นอ่ะมาลองเองอ่ะมามาลองเองอ่ะอยากรู้ลองเองอ่ะ